นี่คือสคริปต์ภาษาไทยประมาณ เจ็ดร้อย คำสำหรับช่อง Car World ไม่มีหัวข้อเหมาะสำหรับใช้ทำวิดีโอรีวิวได้ทันทีครับ ในปี สองพันยี่สิบหก Honda กำลังจะสร้างความตื่นเต้นครั้งใหม่ให้กับวงการยานยนต์อีกครั้ง ด้วยไลน์อัพสุดล้ำที่ผสมผสานเทคโนโลยีใหม่ ดีไซน์ที่ทันสมัยและสมรรถนะที่พัฒนาขึ้นอย่างชัดเจน วันนี้เราจะพาไปชม ห้า รุ่นเด็ดของ Honda ที่เตรียมเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบหก ที่หลายคนตั้งตารอทั้งรูปลักษณ์ภายนอกภายในขุมพลังและราคาประมาณการที่แฟน Honda ต้องห้ามพลาด เริ่มกันที่รุ่นแรก Honda Civic สองพันยี่สิบหก Generation ใหม่ที่มาพร้อมดีไซน์ที่เฉียบคมยิ่งขึ้น ไฟหน้าแบบเลดเต็มระบบเส้นสายด้านข้างเน้นความสปอร์ตมากกว่าเดิม กระจังหน้าปรับลุคให้เรียบหรูขึ้นทำให้ภาพรวมของตัวรถดูทันสมัยและมีพลังมากกว่าเดิม ภายในยังคงความเรียบง่ายตามสไตล์ Honda แต่เพิ่มเทคโนโลยีมากขึ้นเช่นหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่กว่าเดิมระบบ Honda Sensing รุ่นปรับปรุงและวัสดุห้องโดยสารที่ให้สัมผัสพรีเมียมขึ้น เครื่องยนต์เทอร์โบใหม่ตอบสนองดีขึ้น ประหยัดน้ำมันกว่าเดิมราคาเปิดตัวคาดว่าจะเริ่มประมาณเกือบ หนึ่ง ล้านบาทต้นๆ รุ่นต่อมา Honda ซี อาร์ วี Hybrid สองพันยี่สิบหก ที่หลายคนจับตาเพราะเป็นรถอเนกประสงค์ที่ขายดีทั่วโลก รอบนี้ Honda เน้นดีไซน์ให้ดุดันและขนาดตัวรถใหญ่ขึ้นเพื่อรองรับครอบครัวมากขึ้น ไฟท้ายใหม่ทรงแนวตั้งที่ยาวขึ้นช่วยให้ดูพรีเมียมขึ้น ภายในกว้างขวางมากขึ้นเบาะนั่งสบายขึ้นพร้อมจอ เอช ยู ดี และชุดควบคุมกลางแบบใหม่ขุมพลังไฮบริดใหม่ให้แรงบิดดีขึ้น การออกตัวเร็วขึ้นและประหยัดน้ำมันกว่ารุ่นปัจจุบันอย่างชัดเจน ราคานำเข้าไทยอาจอยู่ประมาณ หนึ่งจุดหก ถึง หนึ่งจุดแปด ล้านบาท รุ่นที่ สาม Honda Accord อี วี สองพันยี่สิบหก การก้าวเข้าสู่ยุคไฟฟ้าเต็มตัวของ Honda หน้าตามมาในลุคมินิมอลแบบรถไฟฟ้าแท้ กระจังหน้าเรียบเต็มพื้นที่ไฟหน้าแบบบางยาวให้ความรู้สึกหรูทันสมัย เส้นสายด้านข้างเรียบเนียนให้ความรู้สึกพรีเมียม ภายในใช้ดีไซน์แบบลอยตัวแผงคอนโซลบางเฉียบพวงมาลัยทรงใหม่และระบบอินโฟเทนเมนต์ที่ตอบสนองรวดเร็วแบตเตอรี่รุ่นใหม่วิ่งได้ไกลประมาณ ห้าร้อยถึงห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง พร้อมรองรับชาร์จเร็วราคาน่าจะอยู่โซน หนึ่งจุดเจ็ด ถึง สอง ล้านบาทซึ่งถือว่าแข่งขันในตลาดได้ดีมาก รุ่นที่ สี่ Honda เอช อาร์ วี Sport Turbo สองพันยี่สิบหก รุ่นนี้ออกแบบมาสำหรับคนชอบรถเล็กเท่ๆ แต่แรงกว่าเดิมภายนอกเน้นความสปอร์ตแบบเต็มตัว ชุดแต่งรอบคันกันชนหน้าหลังดีไซน์ใหม่ล้อขนาดใหญ่ขึ้น และช่วงล่างเซ็ตมาให้เกาะถนนดีขึ้น ภายในตกแต่งด้วยสีน้ำเงินดำพร้อมเบาะทรงสปอร์ตระบบเสียงรุ่นใหม่และจอขนาดใหญ่เหมือนรุ่นพี่เครื่องยนต์เทอร์โบ หนึ่งจุดห้า ลิตรปรับปรุงแรงม้าเพิ่มขึ้นการเร่งแซงดีขึ้นแต่ยังคงประหยัดน้ำมันตามสไตล์ Honda คาดว่าราคาเริ่มราว หนึ่งถึงหนึ่งจุดสอง ล้านบาท และรุ่นสุดท้าย Honda Passport สองพันยี่สิบหก เอส ยู วี ขนาดกลางที่หลายคนรอให้เข้าไทย ดีไซน์ภายนอกให้อารมณ์ลุยมากกว่าเดิม กระจังหน้าใหญ่ขึ้นตัวถังแข็งแรงไฟหน้าและไฟท้ายดีไซน์ใหม่ให้รถดูภูมิฐานและเต็มอารมณ์ เอส ยู วี จริงจังภายในกว้างขวางเบาะหลังสามารถปรับเอนได้มากขึ้น พื้นที่เก็บของใหญ่กว่าเดิมเหมาะสำหรับคนที่ต้องเดินทางไกลหรือชอบเที่ยวแบบออฟโรด เครื่องยนต์ วี เทค Turbo รุ่นใหม่ให้แรงบิดดีขึ้นประหยัดน้ำมันมากขึ้นระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อปรับจูนใหม่ให้ลุยได้หลากหลายกว่าเดิม ราคาคาดว่าจะอยู่ประมาณ หนึ่งจุดหก ถึง หนึ่งจุดเก้า ล้านบาทหากเข้าไทยจริง ทั้ง ห้า รุ่นนี้คือภาพรวมของ Line Up Honda ที่กำลังจะเปลี่ยนมาตรฐานใหม่ของรถปี สองพันยี่สิบหก ไม่ว่าจะเป็นความล้ำสมัยเทคโนโลยีใหม่สมรรถนะที่พัฒนาไปอีกขั้นและดีไซน์ที่ดูพรีเมียมมากขึ้น หากคุณเป็นแฟน Honda ปี สองพันยี่สิบหก จะเป็นปีที่ต้องจับตาแบบห้ามกะพริบตาเลยทีเดียว ถ้าต้องการ title สิบ แบบหรือ Hashtag สองร้อย อันแบบภาษาไทยหรืออังกฤษบอกผมได้เลยครับ